โอเค เรามาสรุปกันนะครับ ก็ setup เริ่มมาเราจั่วการ์ดมา 5 ใบใช่ไหมครับ ไม่นับตัว call การ์ดครับ call การ์ดจะอยู่บนมือตลอดนะครับ ถ้าเล่นไปก็จะกลับขึ้นมือ เริ่มแรกมาเข้า turn จั่วครับ จั่วแต่ละคนจั่วการ์ด1ใบไว้บนสุดนะครับ กรณีที่กองการ์ดเนี่ยนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วเราต้องจั่วนะครับ เราจะจั่วการ์ดวาวมาแทนนะครับ ถัดมาเราเลือกการ์ดจากบนมือครับ ไปวางคว่ำหน้าไว้นะครับ เราจะใช้การ์ดนั้นในการ เล่นกันนะครับ ในรอบนั้นนะครับ ถัดมาครับเป็น Reveal ครับ ก็คือเปิดการ์ดขึ้นมาครับ ถ้าเกิดการ์ดเนี่ยมันต้องจ่าย cost อะไรใช่ไหมพวกโฟกัสอะไรเงี้ยเราก็จ่ายไปใช่ไหมครับ โดยโฟกัสเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะถือได้สูงสุดคือ 3 อันนะครับ ถ้าได้เพิ่มมาเนี่ยจะไม่ได้โฟกัสเพิ่มมาแล้วนะครับ จะถือได้สูงสุดคือ 3 อัน แล้วก็จ่าย optional cost ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มันมีแบบ พวกเทคความสามารถอะไรพวกเนี้ยที่ต้องจ่าย cost อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้การ์ดบางใบเนี่ยมันก็จะมี requirement นะครับว่า ไอ้ตัวคาเมะการ์ดเนี่ย ต้องอยู่ในสถานะไหนนะครับ อยู่ใน state ไหนนะครับ แล้วก็ดู speed กันนะครับว่าใครเนี่ยจะ เป็นคน resolve การ์ดก่อนครับ การ์ดใบไหนเนี่ยจะได้ resolve ก่อนนะครับ แล้วก็ step 4ครับ player ดู ที่ลำดับไอ้ advantage ครับ ดู advantage สุดท้ายเลยนะครับ คนที่อยู่ advantage สุดท้ายเนี่ย ของ track ตรงนี้นะครับ track ตรงนี้ เขาเนี่ยจะได้ตัดสินใจก่อนครับว่าจะเล่นการ์ดไหม แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดพิเศษครับที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ ว่า เอ้ย เราจะเล่นไหมนะครับ ซึ่งมี cost เนี่ยเราก็ต้องจ่ายไปทันทีเลยนะครับ ก็ ถัดมาครับเป็น step 5นะครับ ซึ่งไอ การ์ดบางใบเนี่ยมันจะมีบอกช่วงนะครับว่า มันเป็นได้ตั้งแต่เบอร์ไหนถึงเบอร์ไหนครับอ่ะอย่างใบเนี้ย เป็นได้ตั้งแต่เบอร์ 7 ถึงเบอร์ 3 นะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากคนที่อยู่ bottom ครับ ก็คือ อยู่เหมือนกับตอนแรกเลยครับที่เราเล่น ก็คืออยู่ด้านล่างสุดนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ เขาจะเลือก speed การ์ดนะครับ เลือก speed ของการ์ดที่เพิ่งเล่นไปครับ ไอการ์ด instant นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวเลขบอกอยู่แล้วครับ ก็ยึดตามตัวเลขนั้นไปนะครับ ถัดมาครับเราก็จะ resolve ผลนะครับ resolve ก็ดูว่า เอ้ย เบอร์ไหนสูงกว่านะครับ ซึ่ง การ์ดเนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทครับ ก็คือเป็นประเภท Defense Attack Mediation นะครับ แล้วก็เป็น Call นะครับ ถัดมาแล้วก็ทิ้งจะเป็นการทิ้งการ์ดนะครับ เราก็จะทิ้งการ์ดที่อยู่ใน พื้นที่การเล่นครับ เราก็จะทิ้งลงกองทิ้งครับ ในสภาพหงายหน้านะครับ ซึ่งไอ Core Ability Card กับ Core Weapon Card เนี่ยที่เป็นแถบสีแดงนะครับ จะไม่ถูกทิ้งครับ แต่เราจะเอาขึ้นมือมาแทนนะครับ แล้วก็เราจะ resolve พวก End Turn Effect อะไรพวกนี้ พวกการ์ดสถานะต่างๆ ที่แบบเราติดสถานะอะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นเราก็เช็ค hand size นะครับว่า มีเกิน hand limit ไหมครับ แล้วเราก็ทิ้งไปนะครับ แล้วก็จะจบ turn แล้ว เราก็จะเริ่ม turn ใหม่อีกรอบนะครับ ก็เล่นวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้ชนะนะครับ ผู้ชนะครับ ก็ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายตกใจใช่ไหมครับ แปลว่าเราเก็บการ์ดวาวเนี่ยได้ตามเครื่องหมายตกใจมากสุดนะครับ ซึ่งพอเก็บครบ 5 หรือเกิน 5 เนี่ย เราก็จะแพ้ไปครับ ก็จะตายเอื้อนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการ์ด stun อยู่บนมือเนี่ย ครบตาม hand limit นะครับ หรือมากกว่านะครับ เราก็จะเอื้อตายไปอีกนะครับ ซึ่งผู้ชนะ ผู้ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะครับ แหมยังกา คาเมนไรเดอร์ริวคินะครับ ก็ เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมละรายละเอียดไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ลองไปอ่านกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป ที่เอามาให้ตัดสินใจด้วยครับว่า มันน่าซื้อเอามาเล่นไหมนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ เป็น คลิปสั้นๆนะครับสำหรับเกมนี้น่าจะประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครมีเกมไหนจะเสนออีกเนี่ย ก็ลองเสนอมาได้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะมาทำสอนเรื่อยๆนะครับ พอดีช่วงนี้ก็ว่างๆอยู่นะครับ